สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงบทความนี้ดีต่อใจอยู่กับผม Mini Reader นะครับผม ในวันนี้ผมได้นำบทความมาจาก medium.com นะครับ ถึงวิธีการรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่มีอาการ toxic นะครับผม How to dealing with the toxic colleagues นะครับคุณฟังเคยเจอคนที่มีอาการ toxic หรือชอบพูดจาบูลลี่ในที่ทำงานไหมครับ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ มนุษย์ทุกคนแทบจะต้องเจอนะ เพราะว่า ผมก็เจอมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับคนที่มีอาการ toxic นะครับ โดยเฉพาะวัยทำงานเนี่ยจะเจอเยอะเป็นพิเศษ อาจจะด้วยความที่เราไม่สามารถให้ความจริงใจได้เหมือนตอนที่เราเป็นเพื่อนสมัยมัธยม นะครับผม ซึ่งเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีเนี่ยมีผลต่อการทำงานถึง 70% นะครับ หากเพื่อนร่วมงานที่เราเจอด้วยแล้วเนี่ยเหมือนเราโดนดูดพลังเนี่ยมันจะทำให้เราไม่อยากไปทำงาน และ ถ้างานไหนที่เราต้องใช้วิธีการ ทำงานร่วมกันนะครับหรือ cooperate เนี่ยมันจะทำให้ ประสิทธิภาพของงานเนี่ยลดลงไปอีกนะครับผม ซึ่งผมมี 5 วิธีที่จะ รับมือกับคนที่มีอาการ toxic นะครับผม ข้อที่ 1 รู้ตัวว่าเราถูก toxic นะครับหรือมี self awareness นะครับบางครั้งเนี่ยเราถูกโจมตีทางจิตใจเนี่ยแต่เราไม่กล้ายอมรับว่าตอนนี้เราโดน toxic สิ่งสำคัญคือต้องมี self awareness ยอมรับว่าตอนนี้เราไม่พอใจ เราอาจจะ พึงระลึกอยู่กับตัวเองไว้ว่าตอนนี้เอ้ยโกรธใช่ไหมเนี่ย เราแน่นหน้าอกนะ ตอนนี้เราไม่พอใจอยู่ใช่ไหม คือให้เกียรติความรู้สึกตัวเองนะครับผมคือถ้าเรายอมรับว่าตอนนี้เราไม่พอใจเนี่ย เราจะกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองนะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อก่อน เมื่อผมโดน toxic ผมก็จะไม่ยอมรับว่าผมแบบ ไม่พอใจนะครับผมจะคิดซะว่าเอ้ยเขาพูดเล่นๆนะครับผม ซึ่งผลสุดท้ายที่ตามมาเนี่ยมันทำให้ ผมไม่กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกตัวเองนะครับผม จริงๆมันก็จะต้องเป็น self awareness เนี่ยมันจะต้องเป็น soft skill ที่เราต้อง มีการฝึก ฝึกทุกๆวันนะครับผมซึ่งผม ฝึกมาสักพักแล้วแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเรากล้าที่จะให้เกียรติความรู้สึกตัวเองนะครับผมเป็น skill ที่ผมว่าจำเป็นในศตวรรษที่ 21 นะครับผม ข้อที่ 2 มีขอบเขตให้กับตัวเอง หากเราถูกเพื่อนร่วมงานเนี่ยก้าวก่ายในพื้นที่ของเรา เราต้องรู้จักที่จะปฏิเสธ หากเราทำตัวเป็น yes man เนี่ย สุดท้ายเราจะไม่มีความสุขเสียเองนะคุณผู้ชม หากไม่สบายใจกับคนคนนั้นจริงๆเนี่ย หากเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเนียนๆเนี่ย จริงๆก็สามารถทำได้นะคุณฟัง เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่ เป็น yes man นะครับ ใครขออะไรเนี่ยจะไม่กล้าปฏิเสธเลย แล้วผลสุดท้ายที่ตามมาเนี่ยมันทำให้ ผมเนี่ยไม่มีความสุขเสียเองนะครับ เนื่องจากงานล้นมือแล้วบางครั้งมันก็ไม่ใช่งานของเรา แต่เราเป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธนะครับ อาจจะด้วยความเป็นน้องใหม่ด้วย ก็เลย ไม่กล้าพูดอะไรออกมาที่เราไม่พอใจ นะครับผม ซึ่ง หลังจากที่ผมได้ตระหนักรู้ว่าตอนนั้น ผมทำแบบนี้มันทำให้เราไม่มีความสุขเนี่ย ผมก็ฝึก skill ในการปฏิเสธนะครับผม เราอาจจะเริ่มกับการพูดไม่เวลามีคนมาขออะไรแล้วเราไม่อยากทำนะครับ เราพูดคำว่าไม่อยากนะครับไม่ทำไม่ชอบ จริงๆเราต้องรู้จักที่จะปฏิเสธนะครับผมไม่งั้นมันจะกลายเป็นผลร้ายต่อตัวเราเองในอนาคตนะครับ ข้อ 3 ให้เขารับรู้ว่าเขานั้น toxic จริงๆเราอาจจะพูดตรงๆกับเขาก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้อาจจะเป็นงานที่ยากนิดนึงอาจไปจนถึงยากที่สุดนะครับสำหรับบางคน หรือทำให้เขารับรู้ผ่านทางโซเชียลมีเดีย จริงๆผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ค่อนข้าง toxic นะครับผมและผมไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆอาจจะด้วยความที่ เราสนิทกันมาระดับหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือเดี๋ยวนี้ โซเชียลมีเดียทาง Instagram เนี่ยเขามีลง story แล้วมันให้แค่เพื่อนสนิทเห็นได้ใช่ไหมครับ ผมก็ ตั้งเป็นเพื่อนสนิทแล้วให้เขาเห็นข้อความนั้นคนเดียวผมก็พิมพ์ข้อความที่ผมไม่พอใจลงไป ไม่เชิงด่าครับอาจจะให้เขารับรู้ว่าตอนนี้เราไม่พอใจครับคุณฟัง ซึ่งจริงๆมันก็ได้ผลนะครับพอเขารู้ตัวว่าเขาเนี่ย toxic แล้วเราไม่พอใจเนี่ย ถ้าคนที่สมควรที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับเราเนี่ยเขาก็จะมาขอโทษหรือจะมาขอแก้ไขนะครับผม แต่หากเขายืนยันที่จะทำต่อไปเนี่ยนั่นอาจเป็นเวลาที่เราต้องสร้างระยะห่างจากคนคนนั้นเพิ่มนะคุณผู้ฟัง บางทีการที่เรา ฝืนที่จะ เป็นเพื่อนกับเขาและเพื่อที่จะให้เขาเลิกนิสัยนั้นเนี่ยแล้วเขาไม่ยอมเนี่ยจริงๆการ สร้างระยะห่างเนี่ยอาจจะง่ายกว่าและก็ใช้พลังงานน้อยกว่าครับคุณผู้ฟัง ข้อที่ 4 หากอาการหนักจริงๆเนี่ย เราควรหาพื้นที่ที่เพื่อนที่ไว้ใจได้เนี่ยมาคอยปรึกษานะครับ การมีเพื่อนที่ไว้ใจได้มาคอยปรึกษาบางทีเราอาจจะเจอคนที่มีความคิดตรงกับเราอีกทั้งยังทำให้เราได้ระบายความเครียดออกไปด้วยนะครับผม ตามสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยการที่เราได้ระบายความเครียดกับเพื่อนที่เราสนิทหรือคนที่เราไว้ใจได้เนี่ย มันจะทำให้ความเครียดเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันทำให้การพูดคุยนั้นเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพบางทีเพื่อนคนนั้นอาจจะ ช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับผมหรืออาจจะเป็นหัวหน้าที่เราไว้ใจก็ได้นะครับ ข้อที่ 5 คิดเสียว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ toxic โดยที่ไม่รู้ตัวบางทีผมก็อาจจะมีเช่นกันนะครับที่ผมไปพูด toxic กับคนอื่นแล้วผมเองก็ไม่รู้ตัว แต่หากเราเลือกที่จะใช้อารมณ์ชนกับบุคคลคนนั้นเนี่ย อาจทำให้เรา เป็นทุกข์เสียเองนะครับคุณผู้ฟัง เพราะบางทีผมเคยปะทะคารมกับคนที่เป็น toxic นะครับ ผลต่อมาคือมันทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ลงไปอีกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้มีผลดีเกิดขึ้นกับผมเลยมันเป็นความสัมพันธ์แบบ lose lose นะครับเนื่องจากเราปะทะคารมกันเอง และยิ่งทำให้ผมเนี่ยไม่อยากไปทำงาน แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่แย่มากนะครับผมจริงๆแล้วจริงๆหลายคนคงจะรู้นะครับว่ามันเป็นความรู้สึกยังไง หลายคนคงจะต้องเจอครับผม ก็ถ้าหากคุณผู้ฟังได้เจอเนี่ยก็ขอให้เป็นประสบการณ์นะครับ เพราะบางทีเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะมีความสามารถในการต่อกรกับสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นนะครับ ตอนหากคุณผู้ฟังอายุน้อยเนี่ยก็ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ให้เป็นบทเรียนให้เป็นประสบการณ์นะครับ ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ หากจะได้ ต่อกรกับคน toxic นะครับ เพราะเราอาจจะต้องเจอกับบุคคลเหล่านี้ตลอดชีวิตไม่ว่ายังไงอย่างหนึ่งนะครับ ทางที่ดีคือให้เกียรติตัวเอง หากพูดคุยแล้วไม่ได้ผลก็ตัดความสัมพันธ์ทิ้งไปเสีย อย่างที่ผมบอกในข้อ 4 นะครับ เพราะบางทีเรา ให้เขารับรู้แล้วว่าเราไม่โอเค เราพูดคุยกับเขาแล้ว เขาไม่ได้ยอมรับความผิดของเขาเลย จริงๆเราก็อาจจะต้องตัดความสัมพันธ์ออกไปนะครับ เพราะไม่งั้นจะเป็นการที่เราเสียพลังงานแล้วก็เสียเวลากับการคิดถึงคำพูดหรือคิดถึงคนคนนั้นไปเปล่าๆนะครับผม นี่ก็คือบทความจากการรับมือกับบุคคลที่เป็นเพื่อนร่วมงาน toxic ของ Medium นะครับผม ขอบคุณผู้ฟังที่ฟังมาจนจบนะครับ ไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ